ขอบคุณพระเจ้า
ครับ
ว่าติดตามพระเจ้าไปก็เพื่อว่าเฮาอยากรู้ว่าพระเจ้านี่เป็นจั่งใด
อืม
เพิ่นก็ว่าพระคริสต์มนุษย์แต่แต่สมัยก่อนก็จะรู้ว่าพระคริสต์กับพระเยซูนี่มันเป็นอันเดียวกันว่าเขาแสวงหา
อืม
พระคริสต์แล้วเขาก็เริ่มติดตามพระเจ้าไป
ครับ
คือว่าเพิ่นเขาก็ว่าพระคริสต์นี่สิมาเกิดในโลก
อืม
บ่ล่ะ
อืม
มนุษย์เฮาเขาก็รู้ว่าสิจริงหรือบ่จริง
อืม
คนทั้งหลายก็เลยอยากตามพระเจ้าไปไปเบิ่งอยากไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนิสัยเป็นจั่งใดสิเป็นไปจั่งใด
อืม อืม
กันอยู่กับนิสัยของเฮาเฮาอยากเห็นเราก็ต้องตามก็เหมือนกันกับที่เฮาไปโบสถ์ไปหยังนี่เพิ่นสิไปเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิพาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
อืม อืม
เฮาก็สนใจเฮาก็อยากไปคือว่ามันร่วมกันสามัคคีกัน
อืม
ขอบคุณพระเจ้าคือว่ามันก็เป็นจั่งซั้นล่ะว่าทำนองของพระเจ้าตามยายคิดไปค่ะขอบคุณพระเจ้า
ครับ ครับ เอเมนครับ
นี่
ฮาเลลูยา ครับ อ่า โอเคครับ คนอื่นล่ะครับ พี่น้องคนอื่น
ครับผมผมแบ่งปันเลยนะครับ
ครับ
ก็คือพระคัมภีร์ที่เราอ่านในเช้าวันนี้ ที่ผมได้ก็จะเป็นได้เกี่ยวกับการที่พระเยซูทรงสงสารนะผู้คนที่อยู่กับพระองค์
อืม
คือผมได้ได้เรียนรู้ถึงถึงความรักและความเมตตาของพระเยซูในในชีวิตผมมากมายนะแล้วก็ได้ได้ได้เรียนรู้ถึงความรักและความยิ่งใหญ่ของพระเยซูในพระคัมภีร์ด้วยครับ
อืม ครับ
คือพระองค์เป็นทรงเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนะครับทรงเป็นความรักที่ที่ที่มนุษย์เนี่ยไม่สามารถบรรยายได้เลยว่ามันเป็นความรักยังไงซึ่งตัวผมเองผมก็ไม่สามารถบรรยายได้ว่าความรักของพระเยซูมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
อืม อืม
มันไม่ที่จะมันไม่สามารถที่จะอธิบายให้ให้กับอีกคนหนึ่งทราบได้ว่ามันยิ่งใหญ่มากจริงๆครับ
อืม อืมอืม
ก็คือพระองค์ทรงทรงรักและเมตตาลูกๆของพระองค์ทุกคนครับที่ของเราด้วยก็เช่นกันครับ
อืม อืม
ก็จะเห็นได้ว่าพระองค์ก็จะดูแลพี่น้องหลายๆคนนะครับก็ทราบดีว่าพระองค์ทรงดูแลเรามากมายเหลือเกินว่าเพราะว่าสิ่งที่เรามีอยู่ สิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็มาจากพระองค์
อืม
เราปฏิเสธไม่ได้ว่า เราจะบอกว่าเราทำด้วยของกำลังเองมันก็ไม่ไม่ใช่ครับ ทุกวันนี้ที่เรามีอยู่เป็นอยู่เพราะว่าเรามา เรา มีได้เป็นได้มาเพราะเพราะพระองค์ครับ
อืม
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง เลี้ยงดูดูแลกับกับทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของผมด้วย
อืม
ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
เอเมนครับขอบคุณพระเจ้านะครับ เป็นมุมที่สัมผัสว่าพระเยซูเปี่ยมด้วยความรักเนาะครับเอเมน ครับ มีใครอยากแบ่งปัน
ขอบคุณเรา เลยครับ
อีกไหมครับ
เพราะว่าก็จะได้ ออกทำการเลยวันนี้ครับ
ครับครับ โอเค
อ่ะ นี่ครับผม
ครับ
อ่าครับ แต่รีบรออยู่ครับ
<laughs>
ค่ะก็แบ่งปันนะคะ
ครับ
ก็ได้ ได้ตรงที่ว่าพระองค์ทรง เลี้ยงดูเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือว่า
อืม
เราอยู่ในพระองค์ก็คือไม่ไม่ขัดสนเนาะแม้จะเป็น ยุคข้าวยากหมากแพงยุคที่แบบว่า คือคนเนี่ยก็คือเขาก็จะดิ้นตายแล้ว
อืม
แต่ว่าเพราะว่าเขากินเขาก็ไปแบบร้อง ที่ฟังบ้างไปรัฐบาลบ้างไปนี่คือไปร้องไป
อืม
ร้องไห้โวยวายกันอะไรเนี่ยเหตุผลของเขาก็คือเรื่องเนื้อหนัง
อืม
เรื่องปากเรื่องของเขาอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ไปด้วยด้วยเหตุผลนี้
อืม
ที่เขา รู้สึกตรงนี้เขาก็ไปด้วยเหตุผลนี้แบบว่าคือฉันอยากไม่มีกินนะฉันจะอดตายนะอะไรเนี่ยนี่คือไปไปเรียกร้องเพื่อเพื่อปากท้องของ ของตัวเองอะไรเนี่ย แต่ทีนี้ว่าคัมภีร์ข้อนี้ได้บอกถึงว่าเราอ่ะ ไม่ต้องไป กระวนกระวายหรือว่าไปแบบดิ้นรนอะไร แค่เราติดตามพระองค์ ก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าคน คนที่ติดตามพระองค์อันนี้คือ สี่พัน คนเนี่ยพระองค์ก็สงสารพระองค์ก็ดูแล แต่เงื่อนไขก็คือแค่เราติดตามพระเจ้า พระเจ้าก็จะดูแลทุกคนแบบ
อืม
ไม่ ไม่ไม่ใช่แบบพอดีแต่พระเจ้าให้มากเกินกว่านั้น ให้มากจนเหลือจนอิ่มจนอะไรเนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกสัมผัสถึง
อืม
ความรักของพระเจ้าเนาะที่ทุกคนที่เดินติดตามของพระเจ้าที่อาจารย์บอกว่าบางคนยังไม่ได้กลับใจใหม่ซะด้วยซ้ำยัง ยังไม่ได้รู้เลยซ้ำว่าพระองค์คือพระเจ้าแต่ คนที่ติดตามพระองค์แม้เขาจะมาด้วยท่าทีอะไรยังไงก็ตามแต่ว่า พระองค์ก็ดูแลเพราะพระองค์ก็ยังมีความหวังใจและก็เชื่อว่าเขาจะได้ ตรงกับพระเจ้า
อืม
ค่ะเอเมนค่ะอาจารย์
เอเมนครับ โอเค ครับ
ในแม่จะแบ่งปันในบริบทตรงนี้เนาะ
ครับ
ว่าพระเยซูเป็นความรักเลย
อืม
ขอบคุณมาก ที่จะคนจะมากหลาย ถึงเขาไม่มีอาหารกินพระเจ้าก็ยังสงสารยังเมตตาเขา คนเยอะๆก็ยังว่าจะทำอะไรให้เขากินจะหาอะไรให้กินเนาะ
อืม
เพราะพระเยซูเป็นความรักเป็นความห่วงใยเราจริงๆโอ้หาที่เปรียบปานไม่ได้หรอกความดีของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าเนี่ย ถ้าเราคิดคักๆเนาะโอ้
อืม
พระเจ้าเป็นห่วงเราจริงๆเลยห่วงแม้กระทั่งการอยู่การกินทุกอย่างพระเจ้าห่วงเรานะ
ครับ
นี่พระคุณของพระเจ้าจริงๆนี่แหละ พระคุณของพระเจ้าซาบซึ้งจริงๆคิด
เอเมน อืม
คิดบริบทที่นี่แหละคนห้าพันคนสี่พันนี่คนหลายคน พระเจ้ายังห่วงยัง เขาจะทำยังไงจะเอาอะไรกินเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
คักๆก็โอ้ซึ้งจัง ซึ้งในพระคุณพระเจ้าจริงๆไม่รู้ว่าจะแบ่งปันยังไงเพราะว่าซึ้งจริงๆซึ้งในน้ำพระทัยของพระเจ้า
อืม ครับ อืม เอเมน ครับ
ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่เราได้มาอยู่ใน พระคุณของพระเจ้าแล้ว นี่แหละไม่รู้จะพูดอะไรซึ้งพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นความรักจริงๆนี่แหละ
อืม ครับ เอเมนครับเอเมนครับ
ไม่รู้บรรยายอะไรมันอยู่กับ
อืม
พระเจ้าอย่างเดียว
ครับ โอเค เดี๋ยวผมแบ่งปันอีกนิดหนึ่งก็คือว่า เมื่อเรามองดูนะครับในบริบทตรงนี้ คือพระเยซูนี่ ดูแลในฝ่ายกายภาพใช่ไหมฝ่ายกายภาพ แต่พอเราเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณจริงๆเนี่ย ถ้าเราลึกซึ้งในฝ่ายวิญญาณจริงๆเราเราจะรู้สึกเราอยู่เหนือเหนือธรรมชาติเลย เราจะเดินอยู่เหนือธรรมชาติเหนือเพราะพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นอาหาร เป็นอาหารเป็นเนื้อพระองค์โลหิตพระองค์ ที่เราต้องดื่มต้องกิน ก็คือผู้ที่อยู่ในพระองค์พระองค์พูดใช่ไหม ในเมื่อเราอยู่ในพระองค์จริงๆเนี่ย เรารับอาหารที่มันเป็นอาหารแบบ สุดยอดมาก จึงทำให้เรา แล้วผมสังเกตดูเวลาที่เราอยู่ในฝ่ายมิติฝ่ายวิญญาณเนี่ย เราอยู่ได้เลยนะไม่ไม่หิว ไม่ไม่อยากเลยนะครับผมสังเกตดูหลายครั้งอะเวลาที่อยู่ในมิติฝ่ายวิญญาณแล้วมัน
ก็ออกแล้ว
ไม่ไม่มีหิวอะไม่มีหิวแล้วก็รู้สึกว่าเออยังทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้มีกำลัง ได้ในการที่จะทำงานพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้อันนี้สังเกตดูหลายๆครั้งนะ นะครับ โอเคครับมีใครอยากแบ่งปันอีกไหมครับ
คือแม่ก็ได้คล้ายๆกับอาจารย์อยู่นะ เมื่อเราอยู่ในพระองค์เนาะคือ มันมันจะไม่ไม่มี ปัญหาในร่างกาย ได้มุมมองตรงที่ มาทากับมามารีไหม เนาะมารีเข้ามาเพื่อที่จะได้สิ่งดีที่สุดไหม เขาเข้ามาเพื่อที่จะ ทำสิ่งหนึ่งที่ที่ คือมาราธานี่เขาก็ไปวุ่นวายอยู่กับ อาหารการกินแต่แต่มารีเขาเขา เขาเข้ามาเขาเพราะว่าเขาเข้าใจในในตรงนั้นเนี่ย แล้วเขาเข้าใจแล้วแล้วเขาเข้ามา เพื่อที่จะ อยู่ต่อ อยู่ต่อพระองค์อยู่ใกล้พระองค์อ่ะ มันคือมันเป็นการแบบว่าให้ คนที่มีใจแบบนั้น มีใจกระหายมีใจ จะได้สิ่งดี เนาะก็ก็เหมือนแค่วิธีของ ของมารีอ่ะแม่ก็ได้เข้าใจแบบนี้
ครับ เอเมนครับ โอเค ครับเอาแม่เตยขึ้นหลุด โอเค ครับ เหลือแม่นางแบ่งปันไหมครับแม่นาง แม่เตยแม่เตยอยู่กับเบลเบลแบ่งปันไหม
แม่ไปข้างนอกค่ะ
อืม อ๋อ
แม่นางก็จะได้ข้อข้อหกเนาะ ข้อหกเขาบอกว่าพระองค์จึงตรัสสั่งประชาชนให้นั่งลงที่พื้นดินแล้วทรงรับขนมปังเจ็ดก้อนนั้น ทรงขอบพระคุณแล้วจึงทรงหักทรงให้เหล่าสาวก ให้เขาแจกเหล่าสาวกจึงแจกให้ประชาชน ก็คือเห็น เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าแค่ขนมปังแค่เจ็ดก้อนเนาะ คนสี่พัน คือไปหารดูแล้วเนาะบวกลบคูณหารคือขนมปังก้อนหนึ่งอะแบ่งได้ตั้งห้าร้อยกว่าชิ้นเนาะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ มันมันมันไม่ใช่น้อยๆเนาะแค่สิ่งสิ่งสำคัญก็คือเมื่อเราเดินกับพระเจ้าเนาะ พระเจ้าพระเจ้าไม่ให้เรามองจำกัดในฝ่ายในฝ่ายเนื้อหนังเราเนาะ ให้เรามองคือมองความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระเจ้า ทำได้ทุกอย่างเมื่อเราเดินกับพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะช่วยเหลือในทุกๆด้านเนาะ
อืม
เมื่อเรามีความเชื่อ มีความเชื่อในพระองค์เมื่อเราติดตามพระองค์พระองค์จะทรง พระองค์จะทรงช่วยในทุกสถานการณ์ นี่เราที่เราเดินไปในถิ่นทุรกันดารแม้เราเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าก็จะดูแลเราไม่ให้ ไม่ให้ขัดสนเนาะ บางที มันมีหลายๆอย่างที่เราที่คนมนุษย์เดินติดตามพระเจ้า มัน มันเดินในถิ่นทุรกันดารทั้งฝ่ายร่างกายทั้งฝ่ายจิตใจด้วยเนาะ
อืมอืม
คือจิตใจ ใจที่ คือค้นหาพระเจ้าไม่เจอก็เลยแบบ ไม่ไว้วางใจในทุกสถานการณ์เมื่อเราเดินกับพระเจ้าเนาะ
อืม อืม
ก็เป็นเป็นทุกข์เป็นร้อนอะ เวลาเจอสถานการณ์ก็เป็นทุกข์เป็นร้อน
อืม
คือไม่มั่นใจในสิ่งที่พระเจ้ามองเราอยู่ ในสิ่งที่พระเจ้าดูแลเราอยู่
อืม
สิ่งสำคัญก็คือเราต้องเราต้องยึดพระคำพระเจ้าไว้เพื่อเราจะได้มั่นใจในการเดินติดตามพระเจ้าเนาะ แม้เราอยู่ในสถานการณ์ใดเมื่อเรามั่นใจในพระคำของพระเจ้าที่พูดกับเราที่ตรัสกับเรานั้น เราจะไม่ เราจะได้ไม่มองที่สถานการณ์ เรามองว่าพระเจ้าอยู่กับเราเนี่ยมีอะไรไหมที่พระเจ้าทำไม่ได้
อืม ใช่
ลองถามตัวเองไว้ลองถามตัวเองกลับมาย้อนถามตัวเองว่ามีอะไรไหมที่พระเจ้าทำไม่ได้ คือไม่นานคือ
อืม
คือคือ คือเวลาเราเจอสถานการณ์เรามองว่าเออมีอะไรไหมที่พระเจ้าทำไม่ได้ เรามองที่ยิ่งใหญ่ว่าพระเจ้าสร้างโลกมาน่ะ
อืม
มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
อืม
ปัญหาของเราจิ๊บจอยเห็นไหมทำไมพระเจ้าจะช่วยไม่ได้แต่พระเจ้าจะสอนเลยแต่พระเจ้าก็จะสอนเราในในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรา
อืม ครับ
เผชิญอยู่นั้นเนาะเพื่อเราจะรู้เพื่อเราจะเรียนรู้ในการที่จะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น
อืม
ว่าพระเจ้าให้เรา ทำอะไร
อืม
ตอบสนองอย่างไรเนาะในการเดินติดตามพระเจ้า
ครับ
คือก็ขอบคุณพระเจ้าหลายครั้งพระเจ้า พระเจ้าก็สั่งเนาะพระเยซูก็สั่งให้เลี้ยงคน สี่พัน คน ห้าพัน คนอย่างเงี้ย
อืม
สาวกก็สงสัยใช่ไหมสาวกก็สงสัยว่าเออ
อืม
คนเยอะขนาดเนี้ยในอยู่ในถิ่นทุรกันดารด้วยจะเอาอะไรมาเลี้ยงคน สี่พัน ห้าพัน ใช่ไหม
ครับ
พระองค์ก็ถามว่าเรามีอะไรอยู่ในอยู่ในพวกเราในกลุ่มของเรามีอะไรบ้าง
อืม อืม
ก็ ก็เห็นว่ามี มีขนมปังมีแค่นี้จำกัดมากเลย มีขนมปังสี่ก้อนกับเนื้อปลาเล็กๆน้อยๆเนื้อปลาเล็กน้อยเนาะ
อืม
เออสิ่งสำคัญก็คือหลายครั้งสาวกก็มองความจำกัดของพระเจ้าเนาะ
อืม
ไม่ได้มองความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูได้อย่างอัศจรรย์ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะเป็นสิ่งที่เราต้อง มองมองทุกอย่างเวลาเราเจอสถานการณ์อะไรเรามองไปที่พระเจ้าเนาะ ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะ แม้สร้างโลกก็ยังสร้างได้เลยปัญหาเราจี๊บจี๊บ
อืม
ถ้าเราวางใจที่พระเจ้าเนี่ยเพียงแต่เมื่อเมื่อเราวางใจแล้วเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าเราพูดคุยกับพระเจ้า อ่าวิงวอนกับพระเจ้าอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าพระเจ้าก็จะดีดปิ้งออกแค่นี้มันหลุดออกไปแล้วปัญหาว่าเราเชิญกับพระเจ้าเชิญปัญหานั้นเนาะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราเราต้องเรียนรู้แม้สิ่งเล็กๆน้อยๆจากพระเจ้าในทุกเรื่องราวเนาะ
อืม
ในความรักของพระเจ้าก็เหมือนกัน ในข้อสองเราสงสารคนเหล่านี้เพราะเขาค้างอยู่กับเราได้สามวันแล้ว
อืม
และไม่มีอาหาร คือพระเจ้าสงสาร ลูกของพระองค์ทุกคนน่ะว่าจะช่วยยังไง
คร
สงสารมากรักมากจะช่วยยังไงเวลาลูกเจอเหตุการณ์แบบนี้เวลาลูกมีปัญหาอย่างนี้ เวลาลูกโศกเศร้าเสียใจเนี่ยสงสารมากแต่ พระองค์ก็หาวิธีที่จะช่วยเราเพียงแต่เราเข้า เข้ามาพึ่งพาพระเจ้าเข้ามาพูดคุยว่าพระเจ้าลูกจะทำยังไงอะไรประมาณนี้
อืม
พระเจ้าก็จะแนะนำช่วยเหลือทำนี้อย่างนี้นะประมาณนี้เพราะเพราะเรารู้ว่ายังไงพระเจ้าก็ไม่ ไม่ปัดเราทิ้งหรอกยังไงพระเจ้าบอกว่าเออไปทำเองเลยเราไม่ช่วยหรอกพระเจ้าไม่เคยพูดแบบนี้เนาะ
อืม
พระเจ้าก็ เออมีวิธีที่จะสอนเราลงรายละเอียดกับเรามากทุกอย่างเนาะ ซึ่งแม่นางก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าให้เราเรียนรู้ทุกสถานการณ์ในการเดินติดตามพระเจ้า
ครับ
เหมือนกับเออเหมือนอาจารย์บอกว่าเออตอนเช้าเนี่ยถ้าทุกถ้าทุกคนที่จะ อะไรคือเข้มข้นเนาะในการที่จะไม่ต้องเรียกละไม่ต้องปลุกละ
อืม